มีใครยังไม่รู้บ้าง เขาให้ปุ๋ยกระหล่ำปีให้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะง่ายๆทุกคนสามารถทำได้นะคนซ่อมรถปลูกผักครับ การให้ปุ๋ยก็ไม่ยากนะเพื่อนๆ เราก็ต้องมีปุ๋ยนะนี่นะ ปุ๋ยหมักพืชสดนะ ควรจะทำเองนะ มีทำคลิปไว้แล้วนะว่าวิธีทำทำยังไงนะเป็นปุ๋ยหมักพืชสดกระถินนะกระถิน ที่นี่อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเพื่อนๆไมค์วางไว้ตรงนี้นะเพื่อนๆถ้าเสียงเบาก็ขอโทษด้วยนะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะวันนี้ วันตรุษจีนนะ จะมีเสียงคนข้างบ้านเขาจะเสียงดังนิดนึง เราก็ พรวนดิน เพราะในเนี้ยดินมันน้อยอยู่แล้วเราก็ที่จริงเราต้องพรวนดินก่อนแล้วเราก็จะใส่ปุ๋ยตอนนี้ดินมันน้อยไง ดินมันจมอุ้ยโทษทีนะเราก็ใส่ปุ๋ยลงไปเลยนะนี่นะมองเห็นไหมนะเห็นไหมครับ ไม่ยากนะ แล้วเราอาจจะต้องเติมดินลงไปสักหน่อยหนึ่งเพราะว่า พอผักเริ่มโตเนี่ยดินมันก็จะทรุดลงไปนะเพื่อนๆ เขาว่ากระหล่ำปีเนี่ยต้องมันพรวนดินนะให้รากมันขาด พอรากมันขาดแล้วมันจะยิ่งยิ่งออกรากต้นมันจะยิ่งโตนะ ดินเราก็จะใช้ดินหมักนะที่นี่อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ไม่มีเคมีเลยแม้แต่เม็ดเดียวนะเพื่อนๆมาดูกันนะ เขาเรียกว่าอะไรชีวภาพ การให้ปุ๋ยมันมีหลายวิธีนะเพื่อนๆ ถ้าสมมติกระถางเรากว้างหน่อยหรือดินเราเยอะเนี่ยเราก็ คุยคุยคุยแล้วเอาปุ๋ยลงแล้วก็คุยแต่ตอนเนี้ยกระถางเราเนี่ย ดินมันต่ำลงไปเราก็เอาปุ๋ยเนี่ยใส่แล้วเดี๋ยวเราเอาดินดินหมักนะทับลงไปเลยนะ เพื่อถมรากมัน นี่นะดินหมักนะเพื่อนๆเห็นไหมนี่นะ ร่วนมากๆเลยเพื่อถมรากถมอ่า ให้มันกลบปุ๋ยหมักไว้อ่ะ เป็นการไม่ให้แสงอาทิตย์โดนปุ๋ยหมักเพราะปุ๋ยหมักเขาจะไม่ชอบแสงอาทิตย์นะ ราขาวมันจะตายหมดเราก็นี่นะโรยลงไปเลยนะ ดูนะไม่ยากนะเพื่อนๆ ง่ายๆนะเห็นไหม แล้วเดี๋ยวเราก็ลดด้วยน้ำปลาหมักนะ ค่อยๆทำนะเพราะว่ามันมีหลายต้นทำวันละสี่ห้าต้นก็ได้แต่ต้องทำบ่อยๆนะเพราะบางทีทำวันเดียว เวลามันไม่พอนะเพื่อนๆ มีบางต้นเริ่มห่อแล้วนะห่อลูกเล็กๆแล้ว เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าอันนี้ยังไม่ห่อเท่าไหร่แต่เราก็ต้องให้ปุ๋ยแล้วนะ รอให้เขาโต นี่นะ วางไว้ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะได้แยกเขาออกมาว่าอันไหนให้ปุ๋ยแล้ว นี่ดู โอ้เนี่ยต่ำลงไปมากเลย เนี่ยเขาต่ำมากเลยคือดินอ่ะมันทรุด ตอนแรกๆเราใส่นะดินมันก็ พูนๆพอดินทรุดลงไปเราก็ต้องเติมดินเติมปุ๋ยลงไปนะเพื่อนๆ ไม่ต้องคุยแล้วยังร่วนอยู่เลย เติมปุ๋ยลงไปนะดูนะวิธีใส่ปุ๋ยนะ เราต้องทำปุ๋ยเองนะเพื่อนๆวิธีทำ ก็มีทำคลิปไว้แล้วนะไปเลือกดูนะ อันไหนที่มันแก่เราก็ต้องเอาออก เนี่ยใบแก่เอาออกเลย กระหล่ำปีนะกระหล่ำปีนะ ผักพวกนี้เขาชอบอากาศเย็นๆแล้วก็ ปลูกตอนหน้าหนาวดีที่สุด เดือนนี้เดือนมกรานะเพื่อนๆ เดือนหนึ่งนะวันนี้วันตรุษจีนนะยี่สิบแปดเดือนหนึ่งหกแปดนะ ช่วยกันจำวันที่นะเพื่อนๆบางที คนทำคลิปเองก็ลืม นี่นะเราต้องเอาดินถมเขาหน่อย มีใครเคยปลูกแล้วก็มาบอกหน่อยนะ มาเล่าเพื่อนๆฟังหน่อยนะเพราะผมก็เพิ่งจะปลูกครั้งแรกนะกระหล่ำปีนี้ไม่เคยปลูกเลย ก็ ต้องเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ การเติมดินมันก็ดีอย่างนะเราก็เอาดินเนี่ย มากบปุ๋ยหมักเอาไว้ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวโดนแสงแดดปุ๋ยหมักมันจะตายเชื้อรามันจะตายหมด นี่ มีเสียงรบกวนก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ นี่ เนี่ยเริ่มเห็นหัวนิดนึงแล้ว มองเห็นไหม งามมากๆเลย ดูต้นนี้ต้นนี้ก็งามนี่ นี่ผักกระถางนะเพื่อนๆ ปลูกในกระถางนะนี่ แต่ต้นนี้น่าจะมีอะไรมากินมันอ่ะ วันนั้นเห็นแมลงวันทองแล้วเพื่อนๆ แต่ผมก็จับมันออกไปแล้ว ไม่รู้มันยังอยู่หรือเปล่าใบเป็นรูหมดเลย ถึงเวลาเราก็ต้องให้ปุ๋ยเขาอะนะ ส่วนแมลงวันก็เป็นอีกเรื่องนึง อันนี้ดินแน่น ดินแน่นเราก็จะต้องพรวนนิดนึง นี่ ไม่ต้องกลัวรากขาดนะเพื่อนๆนะ เพราะว่า เขาบอกว่ารากยิ่งขาดมันยิ่งโตไวนะ ยาย ยาย ยายข้อง ยายข้อง แม่หนูอ่ะ ยายแม่หนูศรีหาบุตรอ่ะ อยู่ อ่า สันติอโศกหรืออะไรสักอย่างอ่ะที่เขาปลูกผักอ่ะนะ ผมก็เคยดูคลิปเขานะ เขาบอกว่ากระหล่ำปีนี่รากขาดยิ่งโตไวนะ ไม่ต้องกลัวมันตาย นี่แหละ แกอายุแปดสิบกว่าแล้ว ปลูกกระหล่ำปีต้นใหญ่มากๆ เรายังแค่ ตัวเล็กๆ ทำคลิปพวกนี้ถือว่ายัง เล็กน้อยมากๆเลยอ่ะ สู้เขาไม่ได้แต่เราก็ต้องฝึกทำนะเพื่อนๆ เพราะว่าไม่มีใครเนี่ยเก่งมาแต่เกิด มันต้องฝึก ไปเรื่อยๆนะ ทำไปจนวันตายอ่ะ เรียนรู้ไม่มีวันจบสิ้นนะเพื่อนๆ มีเสียงรบกวนก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ เพราะวันนี้วันตรุษจีนญาติเขามากันเยอะแยะข้างบ้านน่ะนะ เสียงเขาจะดังนิดนึง โหงามมากๆเลย งามจริงๆ เห็นนะ ต้นนี้ก็งามนี่ ไม่คิดว่าเขาจะรอดได้เยอะขนาดนี้นะเพื่อนๆ โอ้โห เนี่ยดินแน่นเลย ดินแน่นเลย แล้วก็ เอาปุ๋ยลงแล้วเดี๋ยวพรวนดินไปในตัวเลย เอาไปไหนแล้วปุ๋ยนี่ นี่นะ เอาปุ๋ยลงแล้วพรวนดินไปเลย แล้วเดี๋ยวดูว่าถ้าไม่พอก็เติมดินลงไปอีก ดินแห้งมากเลยนะนี่ มีใครเคยปลูกแล้วมาเล่าให้ฟังบ้างนะ จะได้แบบ แชร์ประสบการณ์ เพื่อนๆจะได้รู้ด้วย รู้ไปด้วยกันนะ เติมดินเติมดินลงไป ดินหมักนะ อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูคลิปเพื่อความบันเทิงนะ ใครมาต่อว่า ได้ดูแค่ครั้งเดียวนะ บอก <laughs> เนี่ย วิธีให้ปุ๋ยนะ เลือกต้นงามๆก่อนเลย อันนี้ไม่รู้จะห่อป่ะแต่ต้นใหญ่มากๆเลยไหมเพื่อนๆดูนะ เหมือนกับต้นเขาจะสูงอ่ะเอ้ย ตัดใบที่ แก่แล้วออกเลย นี่ หมักทำปุ๋ยไปเลย นี่ เห็นนะ ก็โรยปล่อยปุ๋ย แล้วเดี๋ยวก็เอาดินกลบ ง่ายๆนะไม่ยากเนาะ ดินหมักกลบเลย เพื่อไม่ให้ปุ๋ยเนี่ยโดนแดด เพราะปุ๋ยพวกนี้เขาไม่ชอบแดดไอเชื้อราขาวมันจะตายหมดนะ ขอพิจารณาปุ๋ยดูก่อนนะ โอเคหอมดี เดี๋ยวเรามาดูวิธีการให้น้ำปลาหมักนะ ให้สองอย่างเลย ปุ๋ยหมักพืชสดกับน้ำปลาหมักนะ ขอโทษด้วยเพื่อนด้วยนะเขาหาเสียงกันช่วงนี้ เวลาเราไม่อัดคลิปเขาก็ไม่มีนะไม่มานะเวลาเราอัดคลิปเขาก็จะมาอย่างนี้แหละ โทษด้วยนะ คุยเลยไม่ต้องกลัวมันตายเขาบอกรากยิ่งขาดมันยิ่งโตนะมาดูกันนะ ว่าจะโตหรือจะตายนะเพื่อนๆ อืม นี่ละ เอาดินกลบ นี่ ถึงบอกปุ๋ยเราต้องทำเองนะเราจะได้ให้ได้เต็มที่เลยแบบไม่มีขีดจำกัดอยากให้เท่าไหร่ให้เลยแต่ถ้าปุ๋ยเราซื้อ เราก็ไม่อยากจะให้เยอะใช่ไหม ถ้าปุ๋ยเราไม่ซื้อเนี่ย ให้ได้เต็มที่เลย นี่นะ ได้กี่ต้นแล้วล่ะ นี่ต้นนี้ต้นหนึ่งเพื่อนๆเดี๋ยวนะอีกต้นหนึ่งต้นนี้กำลังงามๆเลยถึงเวลาต้องให้แล้วอืม งามมากๆงามมากๆนี่ อืมทิ้งไปเลยหมักเป็นปุ๋ยเลยเพื่อนๆนี่ อันนี้ดินเยอะเราก็ใส่ปุ๋ยแล้วเดี๋ยวพรวนไปพร้อมกันเลยถ้าดินน้อยเราก็ ไม่อยากจะไปพรวนเดี๋ยวมันโดนโดนรากมันเยอะไง นี่นะ ขาหนีบไว้ ไม่รู้รีบไปเปล่านะเพื่อนๆดูแล้วกันนะทันไหม เดี๋ยวจะรดน้ำให้ดูนะน้ำปลาหมักนะ นี่ การใส่กระถางก็ดีอย่างมันเพื่อนย้ายไปไหนต้องได้ก็ไหนอ่ะ ย้ายไปไหนตัวไหนก็ได้แล้วก็มันก็จะจัดตำแหน่งได้ด้วยนะ เราก็ดูนะ พระอาทิตย์จะขึ้นทางนี้ตอนนี้นะช่วงปีใหม่นะเดี๋ยวพอเมษาเขาจะไปทางโน้นตอนนี้เขาจะขึ้นทางนี้เราก็ เรียงให้รับกับแสงอาทิตย์นะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะขออนุญาตย้ายไม้หน่อยนะ เดี๋ยวมันจะทับสายไม้ละ อืม อาจจะทำให้ดูไม่หมดนะเดี๋ยว เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนี่ พอเป็นแนวทางนะ ต้นใหญ่ไว้หลังนะเพื่อนๆต้นใหญ่ไว้หลัง ต้นเล็กก็ไว้ข้างหน้า เขานับวันเขาจะยิ่งแผ่ แผ่ใบออกมากว้างขึ้นกว้างขึ้น นี่ต้นนี้ก็ใหญ่เอาไว้ข้างหลัง ต้นนี้ก็ใหญ่เดี๋ยว เอาใหม่ต้นใหญ่เพื่อจะได้ไล่ระดับมันนะเพื่อนๆเอาใหญ่ไว้หลัง ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะย้ายมาอีกรอบนึง นี่ มองเห็นไหมครับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวก็อย่างนี้นะ โอ้ยังมีอีกหลายต้นยังไม่ได้ให้ ก็เอาแค่นี้ก่อนดีกว่านะเพื่อนๆ อืม นี่ยังมีอีกหลายต้น เวลาก็ใกล้จะหมดแล้ว นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดต้น นี่แหละ เอาแค่เจ็ดต้นก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่ น้ำปลาหมักให้ดูนะเพื่อน วิธีให้น้ำปลาหมักก็ไม่ยากนะเพื่อนๆนะ มองเห็นนะ นี่มามาอีกมุมนะเพื่อนๆเพราะเมื่อกี้มุมมันไม่ได้ นี่นะน้ำปลาหมักนะ ใส่ไม่เยอะนิดเดียว ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะถ้าเสียง มีเสียงแทรกนะนี่แค่นี้พอแล้วก็ลดนี่ลดไปเลย มันจะล้นออกนิดนึงเพราะว่า ดินมันเริ่มสูงมาแล้วเราเติมดินลงไปนะ เดี๋ยวอาจจะต้องลดซ้ำนะเพื่อนๆ งามแน่นอนถ้าทำแบบนี้นะ เนี่ย ไม่ยากนะ เห็นนะเพื่อนๆ มันอาจจะ ไม่ลงเต็มที่เมื่อกี้ดินมันล้นนะเราก็ให้ซ้ำนะ คือให้ให้พออ่ะ นี่นะน้ำปลาหมักนะ แค่นี้พอเนี่ย ของดีไม่จำเป็นต้องให้เยอะนะ ก็มือคนแค่นี้ซ้ำนะเพื่อนๆซ้ำซ้ำเพื่อให้พอให้น้ำให้พอให้ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวเรานึกว่า ให้น้ำเยอะแล้วปรากฏว่าข้างล่างมันไม่ถึงน้ำมันลงไม่ถึงนะเราต้องดูนะ นี่พวกนี้ไว้วันหลังนี่แต่เราต้องรดน้ำไปก่อนนะเพราะเขาแห้งมากเลยดิน กวางตุ้งนี่ก็โตแล้วนะเพื่อนๆดู กระถางเนี่ยปลูกอยู่สิบกว่าอย่างเพื่อนๆสิบกว่าต้นนะก็เริ่มถอนไปบ้างแล้วนะ โอเคละ แค่นี้ก็น่าจะทั่วแล้วล่ะ ครบถ้วนนะเพื่อนๆนะ ไม่ยากใช่ไหมครับ วิธีให้ปุ๋ยหมักพืชสดแล้วก็น้ำปลาหมักนะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ทักมาได้นะครับ แต่ ทุกท่านนะก่อนจะทักอ่ะก่อนจะถามอ่ะ ท่านต้องดูคลิปบ้างเพราะถ้าท่านไม่ดูคลิปเลยเนี่ย ผมตอบเป็นตัวหนังสือเนี่ยบางทีมันตอบได้ไม่หมดถ้าท่านดูคลิปบ้างนิดๆหน่อยๆนะ พอท่านถามมาผมตอบไปเนี่ยท่านก็จะเข้าใจเลยนะ ไม่อย่างนั้นมันจะตอบยากเป็นตัวหนังสือกว่าจะมาพิมพ์ได้โอ้โหมันปวดหัวมากๆเลยปวดตาด้วย แต่ถ้ามีความรู้ ในคลิปบ้างนิดนึงใช่ไหมครับ พอถามมาผมตอบไปทุกคนก็จะอ๋ออย่างนี้ก็จะเข้าใจง่ายๆเลยนะ สุขภาพจะดีต้องผลิตเองนะเพื่อนๆ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับคนซ่อมรถปลูกผักครับ